ตัวแรกนะครับ โอ้โห รถด่วนครับ มาปุ๊บทำคะแนน หลุยเข้ามาด้านไหนหลุดอีกแล้วครับณัฐพลกุประดิษฐ์โอ้ย วิ่ง วิ่งเข้าพง ข้ามมาขวาณัฐพลกุประดิษฐ์เรียบร้อยครับโอ้โห มาด้านบนมนัสวีให้ออกมาทางซ้ายณัฐพลลุยเข้ามาด้านในวางเองตรงนี้ไต่ห่วงลงไปครับและโตกลับเร็วครับไปทางขวาณัฐพลกุประดิษฐ์ลอยเข้าไปวางเอง ลุยเข้ามาด้านในวางเองลูกนี้สวยงามด้านบนมนัสวีซ้ายมีณัฐพลณัฐพลลุยเข้ามาด้านในสะบัดออกมาขวานิชคุณโยกลุยเข้ามาด้านในคืนกลับมาอีกทีและลูกนี้สามคะแนน เรียกให้กระทิงกระทิงหลอกคืนออกมาด้านบนณัฐพลยิงสามคะแนน shot clock เหลือเก้าวินาที ลุยเข้ามาด้านในแล้ววางเองโอ้โหหายเลยครับครับ Rebound the Series นะครับ โอ้โห ณัฐพล ยิงเองเลยโอ้โห ไทเลอร์โจโมเสสสะบัดมาณัฐพลกุประดิษฐ์ครับโอ้โห โอ้โหออกสตาร์ทมาดีเลยครับ ณัฐพลกุประดิษฐ์ ณัฐพลยิงไกลสามคะแนนลูกนี้บอลไต่ห่วงลงไปครับ ออกมาด้านในดีดออกมาแล้วณัฐพลสามคะแนนทางไฮเทคอีกครั้งออกขวามาณัฐพลกุประดิษฐ์เรียบร้อยวอริเออร์ ผมสีทองเลยครับ โอ้โหลุยเข้าไปดีเหลือเกินครับณัฐพลกุประดิษฐ์ เร็วนะครับคนนี้ โอ้โห แต่คนนี้เนี่ยร้อนแรงเนี่ยรู้เดี๋ยวนี่แค่ยืนมองป้องกันนะครับสวนกลับมาสามต่อสองหลอกหนึ่งจังหวะแล้วเรียบร้อยเลยครับ double block เลยนะครับ ณัฐพลโอ้โห ข้างนอกก็ยิง โอ้โห สามารถ เร่งเกมเหมือนกันนะครับทาง พี เอ็น อาร์ ยู แล้วไฮเทคสวนกลับมาเร็วลูกนี้ณัฐพลกุประดิษฐ์หยุดยิงเองลูกนี้เรียบร้อย ที่ณัฐพลโยกหลบมาด้านในวางเอง ยิงนอกก็ลุยเข้ามาด้านในสะบัดออกมานอกณัฐพลกุประดิษฐ์สามคะแนนลงไป ทีครึ่งครับ ก่อนหมดเวลาในควอเตอร์สุดท้าย ธนกิจให้ออกมาณัฐพลกุประดิษฐ์สาม นครพาบอลขึ้นมาปาดออกมาทางซ้ายครับณัฐพลกุประดิษฐ์สามคะแนนมาแล้วครับอนิชคุณเลาะเข้ามา baseline อีกทีแล้วสะบัดออกมาลูกที่สองมาแล้วครับ